สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะพี่น้องจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปสี่นอยของวันที่ยี่สิบห้ากันเนาะก่อนไปสรุปนะคะก่อนเราจะไปต่อของวันที่ยี่สิบหกเราก็มาฟังคำเตือนก่อนก่อนสรุปนะคะเพื่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนะคะเพื่อนไม่สนับสนุนการพนันเนาะ เอาไปเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเค บอกลายใหญ่ห้างพี่น้องมาสรุปกันเลยเฉพาะกิจเนาะลบเฉพาะกิจก็สาม สอง หนึ่ง เจ็ด ห้านะคะเพื่อนๆจ๋า เจ็ด ห้าในตารางนะคะห้า สอง หนึ่ง อ่ะสาม สอง หนึ่งนะคะ สาม สอง หนึ่งก็ในตารางนะคะเพื่อนๆจ๋า สามตัวเนาะแล้วก็เจ็ด ห้านะคะเพื่อนเจ็ด ห้าในนี้พี่ใจไม่ได้ดึงมาเด้อพี่ใจไม่ได้ดึงมาแต่ว่า อ่า จะอยู่ในห้า เจ็ด นะเพื่อนๆจ๋าในห้า เจ็ดนะตัวกลับนะ อันนี้ในชุดรวมนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วชุดรวมแล้วก็ หนึ่ง สอง สอง หนึ่งถ้าใครวิ่งรูดได้สองเด้งเด้อพี่น้อง อันนี้ได้สองเด้งนะจ๊ะ นี่สองหนึ่งหนึ่งสองก็มานะคะเพื่อนๆจ๊ะ ต่อไปนะคะเราก็ไปต่อของรอบพิเศษกันเลยนอยพิเศษเนาะ ฮานอยพิเศษผลที่ออกสามเก้าหกสองเก้าค่ะเพื่อนๆจ๊ะ สามเก้าหกสองเก้าสองเก้ามีไหม เก้าหกจะเป็นตัวหกเก้านะ พี่น้องจ๊ะ อ่ะ เก้าหกจะเป็นตัวหกเก้าเนาะแล้วก็ ในตารางก็สาม หกไม่มีนะคะเพื่อนโอเคในตารางไม่มีเนาะเราก็จะได้ตัว เด่นรูดนะคะหกเก้าเก้าหกตัวนี้มาด้วยกันด้วยนะคะแล้วพี่ใจก็จับให้เนาะ นะคะอาจจะดูเลอะๆไปหน่อยเพราะพี่ใจจะเอาสีแดงวงเนาะ นะคะก็จะมาตัว ชุดรวมนะคะอันนี้ชุดรวมเนาะ นะคะชุดรวมเด่นรูดวันนี้ไม่มีในตัวนี้ไม่มีมีแต่เลข วิ่งหลักร้อยนะคะเพื่อนๆเก้ากำลังวันก็มีนะแล้วก็สองเก้านะคะเพื่อนๆสองเก้าเก้าสอง นะคะจะเป็นตัวนี้นะพี่น้องเด้อ นี่ อ่านะคะในตารางมีนะคะเพื่อนๆในตารางก็มีเก้าสองด้วย นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจ้า ต่อไปรอบปกติรอบปกติผลที่ออกสี่ศูนย์หนึ่งหกแปดค่ะเพื่อนจ๋า หกแปดเราก็มีนะ นี่อยู่ในเด่นหกนะหกแปดนะคะเพื่อนๆ พี่ใจจะติ๊กกากบาทไว้นะจะได้รู้ว่าตัวไหนเข้านะ ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งก็ เข้าสามตัวในตารางนะคะ ตารางแล้วก็เด่นรูดมาด้วยกันอันนี้ก็ได้สองเด้งนะใครรูดนะถ้าใครวิ่งรูดก็จะได้ สองเด้งนะคะเพื่อนจ๋า ตารางเนาะแล้วก็หกแปดก็มาในชุดรวมอันนี้ก็คือในตารางแล้วก็มา นี่ นะคะเด่นรูดด้วยอันนี้ก็เท่ากับอ่า เราหลุดไปรอบนอยพิเศษแต่เราได้เฉพาะกิจสองเด้งแล้วก็ ปกติสองเด้งนะอันฝั่งนี้พี่ใจจะพูดว่าเน้นรูดเนาะ หรือใครจะจับคู่ไปเปรียบเทียบก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋ามันก็เข้าเหมือนกันเนาะ ต่อไปรอบ วี ไอ พี นะคะรอบ วี ไอ พี ผลที่ออกห้าสองหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ ห้าสองหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าสองหนึ่งในตาราง ห้า สองหนึ่งนะคะอันนี้ก็ตาราง ไปอยู่ในตารางหมดเลยพี่ใจชอบพูดประจำนะพี่ใจก็บอกประจำว่าตัวเด่นพี่ใจจะเอาไปจับไปอยู่ในตารางเพื่อนๆก็สามารถจะเอามาจับคู่ได้ในตารางนะคะเพื่อนแล้วก็หนึ่งเก้าก็ไปอยู่ในตารางนะ นะคะเก้าเด่นตัวนี้ก็มานะคะเพื่อนๆ ในในตารางนะ ส่วนมากสองตัวสามตัวนะเท่าที่พี่สังเกตดูนะ สำหรับอันเด่นวิ่งรูดก็หลุดนะคะหลุดเท่ากับวันนี้เราหลุดเด่นวิ่งรูดสองรอบแต่เราก็ได้สองเด้งสองนอยเนาะ ก็เจ้ากันไป โอเคก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาจีบมาจับเอาเนาะถ้าใครที่ยังไม่ได้มาชมคลิปก็ถือว่ายังไม่มี บุญวาสนาตรงกันนะคะเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านอื่นได้เห็นด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะพี่ใจก็ แจกฟรีเป็นธรรมทานเนาะ ต่อไปเราวันที่ยี่สิบหกพี่ใจให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ แปด เก้านะคะแปด สามอย่าลืมเด้อตัวเดียวกันแล้วก็เก้ากับหกเขาชอบมาด้วยกันแล้วก็ในตารางนะคะเพื่อนๆในตารางสามารถจับเป็นสามตัวนะ แล้วก็ตัวเจาะตัวเด่นนะคะเพื่อนๆก็อาจจะดูเพราะว่าพี่ใจเอาสีแดงวงให้เนาะ อ่าคืออันนี้ทำไมเขียนเยอะแยะถ้าเพื่อน เอฟ ซี เก่าดูประจำก็น่าจะรู้นะว่า สามกับแปด พี่ใจไม่เคยทิ้งพี่ใจต้องเขียนไปแบบนี้นะคะเพราะว่า ถ้าเกิดเอาไปชุดหนึ่งก็ต้องเอาไปด้วยกันนะเพราะว่าถ้าบางทีเข้ามา บนล่างเลยนะคะเด่นด้วยกัน แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะรอบเฉพาะกิจเด่นวิ่งลูดนะคะ อ่ะวิจัยก็ยังไม่ได้เขียนให้มันก็ดูตามนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะเพื่อนๆจ๊ะ บางทีดู เขียนไปอันนี้คือเป็น ให้ระวังให้ดีนะจ๊ะให้ระวังให้ดีตัวสีแดงเนี่ยเขาก็ชอบมาเหมือนกันแล้วก็ใช้จับคู่กันได้ค่ะเพื่อนๆที่พี่ใจห้อยไว้ให้เพื่อนบางทีก็เอาจับคู่กันเข้ามาด้วยกันเนาะแล้วก็บางทีก็ เอ่อจะเป็น ตัวตัวเนี่ยจะเป็นชอบเป็นแบบนี้นะแล้วก็ รู้สึกสองวันนี้ตัวสีแดงนะคะชอบมานะคะเพื่อน นะคะ ก็เพื่อนๆใครไม่เข้าใจก็ดูไปหลายๆคลิปนะคะเราจะเข้าใจก็ขอให้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขนะคะ แล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีตลอดไปกับพี่ใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ